ยังคงอยู่ข้างทางนะคะ แต่ว่าขยับขึ้นมาในร้านหน่อย ร้านนี้เด็กๆวิ่งมาถึงก่อน มาบอกแม่ แม่อยากกินเค้กร้านนี้ บอกว่ารอสักพักเดี๋ยวแม่ไปบอกพ่อก่อน ว่าลูกอยากกินเค้ก พ่อบอก อ่ะ ไปกัน เลยเข้ามาแล้วค่ะ ร้านนี้ขายเค้ก เบเกอรี่ ขนมปัง เครื่องดื่ม รวมถึงอาหารก็มีด้วยนะคะ ด้านในเขามีครัว เขามีเมนูให้ด้วย อาหารพวก Chinese อะค่ะ พวกก๋วยเตี๋ยว พวกชิลลี่อะไรพวกเนี้ย แต่เด็กเขาอยากกินเค้กก็เลย สั่งเค้กมากินนะคะ อันนี้คือ บัตเตอร์สกอตช์ นี่ก็เป็นพวก บราวนี่ ใครชอบอะไรก็สั่งเอาโลดนะคะ แต่ร้านเขาน่ารักดีอ่ะ เขามีจัดมุมหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่งเอาไว้ถ่ายรูปด้วย ไม่ให้คนนั่ง ถ้าร้านคนไม่เต็มจริงๆ เขาจะไม่ให้นั่งตรงนั้น ยกเว้นร้านคนเยอะไม่มีที่นั่งก็ต้องนั่ง อันนี้ไม่พูดเพราะว่าเห็น ลูกค้าเข้ามาแล้วจะนั่งไอ้ตรงที่เขาจะถ่ายรูปใช่ไหม เด็กเสิร์ฟก็ไปบอกว่า ให้ไปนั่งตรง จุดอื่นก่อน มีไอศครีมด้วยนะคะ
นางแบบกินให้ดูนางแบบ
เปรมซิมรันเขาละ ของชอบ พ่อบอกให้กินได้แต่พ่อไม่กินนะ พ่อออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก ปล่อยลูกๆหลานๆกับแม่กินกัน สังเกตสีหน้าน้องแซมนะคะ นางมีความสุขมาก อร่อยมากด้วยเค้กร้านนี้ มันนุ่มแล้วก็เนื้อมันแบบ เวลากินเข้าไปในปากนะมันแบบละลายไปเลยอะแบบ ว่ากินแถวบ้านร้านที่เคยไปถ่ายนะคะ ว่าอร่อยแล้ว เจอร้านนี้เข้าไปนะถีบตกเวทีไปเลย สั่งกาแฟเย็นมากินนะคะแก้วหนึ่ง เอ้ยเขาเรียกเฟลเป้ แก้วนี้100 รูปีนะคะ ก็40 บาท ขนมเค้กก็ชิ้นละ50-60 รูปี ก็ไม่แพงค่ะ ประมาณ20 กว่าบาท ไม่เกิน30 บาทต่อชิ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นมุมที่เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูป เราก็มาถ่ายบ้าง สรุปเด็กๆก็ได้กินเค้กสมใจนะคะ นานๆ ส่วนมากขอพ่อแม่กินเค้กเนี่ยจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ การกินเค้กก็จะจัดไว้เป็นแบบงานวันเกิดอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากจะซื้อเค้กเป็นปอนด์มาตัดซะมากกว่า เป็นชิ้นๆนี่ไม่ค่อยได้กินหรอก เดี๋ยวมา ตามดูกันนะคะว่าแม่หญิงจะพาไป เดินตรงไหนอีก เดินไปหลบฝนไปเป็นพักๆนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ